สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างวันกิจขยามเยียดมิยอมให้เรา
ว่ามาเลยน้องรัก
สวัสดีครับพี่ฤชากรครับนี่พี่ของน้องๆสวนกุหลาบทุกท่านนะครับเนี่ยวันนี้เราได้
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เป็นการส่วนตัว
อืม
ประโยคแรกที่ผมถามศิษย์เก่าสวนกุหลาบทุกท่านคือ ทำไมมาสวนกุหลาบครับ
เอาจริงๆนะ
<laughs> เชยไหม
ไม่เชยฮะไม่เชยเอาจริงครั้งแรกเนี่ยนะที่มาเข้าสวนกุหลาบเนี่ย เคยได้ยินแต่ ชื่อโรงเรียนสวนกุหลาบรู้ว่าเป็นโรงเรียนที่เขาเรียนเก่ง
อ่า
แล้วพี่เป็นคนบางกรวยนะแต่ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนเด็กบ้านนอกบางกรวยสมัยก่อนถ้าใครรู้จักจะรู้โอ้โห
สมัยนู้นอ๋อ
เป็นคนที่เรียนเก่ง มากๆมากๆของวัดชลอ
ถือว่าเป็นงั้นเลยเหรอ <laughs>
แต่คุณพ่อบอกว่าไปสอบสวนกุหลาบนะ
อ๋อชะลอ
ไม่มั่นใจตัวเอง ไม่รู้เลย
รู้ว่าที่นี่โรงเรียนเนี้ย
เก่ง
คนเก่ง
เราเก่งอะแต่เราว่าโอ้โหไปเรียนในกรุงเทพเราจะไปแข่งอะไรเขานั่นแหละนั่นคือเรื่องเรื่องเรื่องไม่รู้จักสวนกุหลาบมาก่อนได้ยินแค่ว่าเป็นโรงเรียนที่ คนเรียนเก่งทั่วประเทศเขาไปเรียนกัน
แต่เราก็เก่งแต่คือ
คือเราเราก็เก่ง
อ่า
ตอนเด็กๆนี่เรียนชั้นประถมนะ ผมสอบไม่เคยเกินที่สาม
โอ้โห
แต่ไม่เคยได้ที่หนึ่ง
อะไรฮะ
แพ้ผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
<laughs> เอาธรรมดา
ได้ที่สองที่สามที่สองสาม แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตลอด
อืม
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าตัวเองก็น่าจะได้อ่ามาสอบ
ก็ถือว่าถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูอ่ะอ่า
อ่าแน่นอน มาสอบติด
อ่า
ติดเอ้ยแปลกใจดีใจตัวเองเลย
เขาข้อสอบง่ายไหมสมัยนั้นพี่ว่าง่ายไหม
อืม จริงๆจำไม่ได้แต่รู้ว่าเขาถามอะไรแล้วก็ตอบไปเท่าที่เรารู้นะแล้วสอบอะไรบ้างกันนึกไม่ออกเพื่อนบางคนยังจำเขาสอบได้แต่พี่จำไม่ได้
<laughs> อืม อืม อืม
ก็ก็สอบติดวันประกาศผลยังยังแปลกใจตัวเองว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
<laughs>
ตอนนั้นชักเริ่มมีเขาเหลือไม่เท่าไหร่นี่ว่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออเอาเว้ย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอ่า
เออไม่ใช่ โอ้เข้ากรุงเทพนะตอนสมัยนั้นเรียกเข้ากรุงเทพจริงอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลย นั่งรถ จากบ้านมาสะพานพระรามหกหนึ่งทอด
อ่า
จากพระรามหกมาลง สายหกสิบสี่เนี่ยวิ่งลงน้ำหลวงก็ได้ลงอะไรก็ได้ แต่คุณพ่อเขาพาลงสีย่านอ่าเราก็จำไว้ลงสีย่านแล้วก็นั่งสายเก้าไป
อืม อืม
อย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้อยู่ครึ่ง เทอมเต็มๆเห็นนะสายหกสิบสี่สายเก้าวิ่งทับเส้นทางกันตลอดนะ
อ่า อ่า
จากสีย่านไปสนามหลวงแต่ไม่กล้าลงป้ายอื่น กลัวหลง
ตอนนั้นตอนนั้น
ใช่ดิก็ไม่เคยเลยมาประเภทนั่งรถมาคนเดียวนี่ไม่เคย
เออ อืม
นั่งมันอยู่นั่นแหละกู
แล้วเข้ากรุงเทพด้วยเข้ากรุงด้วยเออ
ก็เข้ากรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพโอ้ยแต่สมัยก่อนนี้อ่ะถ้าเทียบถึงสมัยนี้นะเออสมัยก่อนนี้เขาก็มันก็ความปลอดภัยก็ดีนะผู้ใหญ่เขากล้าปล่อยออกจากบ้านนะ
เออ
คือถ้าหลงหลงกันไม่ต้องพูดกันเลยโทรศัพท์ไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่มี
ไม่มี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 
หาทางเอาเองจดบ้านเลขที่บ้านให้ได้นะ
เออ
นั่นแหละ ไอตอนมาเรียนสุขุลาบดิโอ้โห
โอ้โห
ฟังเพื่อนเขาคุยกันแต่ละเรื่อง ไอเราก็เก่งภาษาอังกฤษสมัยประถมนี่เป็นครูเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเพื่อนนะ
เออ แล้วพี่เป็นคนสอน
เป็นผู้ช่วยครูเป็นช่วยผู้ช่วยครูสอนภาษาอังกฤษ
แล้วครับโอ้โห
มาเรียนสุขุลาบนั่งฟังเพื่อน โอ้โหมันคุยกันแต่เรื่องมันพูดเรื่องอะไรกันวะ
อืม
เขาเรียนแต่ละวิชาทำไมเราไม่รู้เรื่องวะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
นั่น
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
นั่นแหละก็โอเคก็ถูสีเรียนไปบ้าบอไปตามเรื่องตำรา
เทอมแรกปุ๊บพอสอบมา
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยพี่แปดสิบกว่า
น้ำตาร่วงครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วรู้ไหมอะไร เก็บสมุดพกไว้กับตัวขอครูให้
ไม่กล้าอวดใจบอล
ไม่ให้ใครเลยไม่ให้พ่อไม่ให้แม่ด้วยแต่พ่อแม่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนให้มาอะไรไงก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเรา ความมาแตกตอนไหนรู้ป่ะ ตอน เทอมสองไอ้เทอมเทอมเทอมสองเทอมเทอมถัดมาไอ้สมัยนั้นมันสอบสอบสองครั้งหรือสามครั้งเออนั่นแหละ
สอบครั้ง
เทอมถัดมาครูสุภาพจันทร์ศัพท์
ใช่หรือภาพอืม
ครูประจำชั้น ฤชากร เธอยังไม่เอาสมุดพกมาคืนครูเลยโอ้โห ไอ้
มันต้องให้ผู้ปกครองเซ็นนี่
ถูกต้อง ถ้ารู้ทันนะมีพี่เลี้ยงเนี่ยปลอมไปแล้ว <laughs> กลัว กลัวครูกลัวพ่อกลัวแม่มันก็เป็นความดีอย่างนะไม่รู้ทำไงหลับหูหลับตาแต่ไม่กล้าให้พ่อดู
อืม
แม่ยังเบาหน่อยเข้าทางแม่
อืม <laughs>
หรือสมมติว่าไปหาแม่
เหงื่อแตกพัก
ถือไปเนี่ยมือสั่นเหงื่อแตกแล้วตาแดงอ่ะแม่ผมมีอะไร ก็นั่งพูดตั้งนานนี่ทำไงดีวะแม่อย่าว่านะผม สอบเนี่ยผมว่าผมก็เรียนได้นะ แต่มันได้ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เกือบตกนะ
ก็ได้เดี๋ยวก็เกือบตกดิ
เออ
แล้วแม่บอกอ้าวแล้วยังไงอ่ะก็แม่ต้องเซ็นหน่อยสิตรงเนี้ยเซ็นรับทราบแล้วก็เซ็นอะไรเนี่ยอย่างเนี้ยอะไรนิสัยความประพฤติอะไรก็แล้วแต่อันนี้แล้วแม่แต่ว่าแม่ต้องเซ็นรับทราบจะไปส่งครูครูเขาทวงสมุดแล้ว
เออ แล้วก็ชับไหมว่าอย่าบอกพ่อนะกำชับไหม
แม่อย่าไปบอกพ่อนะ เดี๋ยวจะบอกเทอมต่อไปจะพยายามตั้งใจเรียนนะแต่ก็เนี่ยก็บอกให้แม่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ได้แต่พยักหน้าแต่เขาคงบอกกันเรียบร้อยแล้วพ่อไม่ดู โอ้โหนั่นละครั้งแรกในชีวิตเลยครับสำหรับชีวิตชีวิตนักเรียนสวนกุหลาบที่ที่ อืมเฮ้ยเขาเขาเขาเก่งจริงนะสวนกุหลาบเขาเก่งจริง แล้วทุกวันนี้ก็ยังข้องใจเลยถามเพื่อนที่เรียนเก่ง มึงไปเรียนมาจากไหนวะ
เออ
มึงไปรู้มาจากไหนวะ
เออ
ภาษาอังกฤษนี่กูว่ากูเก่งเลยนะมาหามึงนี่กูแบบ เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ กูก็ได้ท่องได้แต่ไอ้อะไรนะ ประธานเอกพจน์บุรุษที่สามกริยาต้องเติม เอสเนี่ยกูยังท่องได้ถึงทุกวันนี้เลย grammar กูก็พอได้แต่ vocabulary เหี้ยอะไรกูไม่รู้จักแม่งเลย
เออ รุ่นเก้าศูนย์นี่ก็เก่งๆหลายคน
เก่งเออตอนแต่ตอนที่เรียนเนี่ย
ใช่ไหม เออ
ก็มารู้ทีหลังว่าโอเคแต่ละคนก็ก็ปรับแผนปรับการเรียนกันใหม่ที่ว่าเก่งๆก็ก็ ก็แทบจะไปไม่เป็นกันหลายคนเหมือนกันส่วนใหญ่
อืม
ก็มีเด็กห้องคิงไงเด็กห้องคิงนี่แม่งพันพิเศษ
เอาสมัยพี่ยังมีห้องคิงด้วยใช่ไหม
มีห้องคิงครับหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับสอง
เออ แล้วพี่อยู่ห้องไหนครับ
โอ้พี่อยู่ทับหกครับทับหก <laughs> ทับหก
อาจารย์สุภาพเป็นอาจารย์ประจำชั้น
อาจารย์สุภาพเป็นอาจารย์ประจำชั้นอะไรนะชีวิตสวนกุหลาบโอ้สวนกุหลาบนี่สอนพี่เยอะมาก
อืม
สอนพี่เยอะมากเยอะจริงๆ
เดี๋ยวนี้เทอมสองเนี่ยเทอมสองปุ๊บ
เทอมสองก็ก็ก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ได้ห้าสิบไปปลายได้หกจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าโดยเฉลี่ยเรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงไม่เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่งอยู่แค่นั้นจริง
ติด เฮ้ยเด็กแปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่า
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้สู้เพื่อนไม่ได้แม่งเรียนได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครั้งเดียวที่ภูมิใจที่สุด ภูมิใจที่สุดในสวนกุหลาบได้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีนะมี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 
<laughs> อ่า
ก็ปรากฏว่ามศสามปีนั้นแต่ก็ไม่ใช่ปีนั้นจริงๆทุกรุ่นอ่ะแต่ในช่วงพี่ก็เหมือนกันเขาให้สอบข้อสอบกระทรวง
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าข้อสอบกระทรวงเป็นไงแต่ฟังที่เพื่อนเพื่อนเขาหาข่าวมาบอกเฮ้ยข้อสอบกระทรวงแม่งหมู
อืม
อ่าพอเพื่อนบอกหมูก็หมูก็หมูวะเนี่ยเราก็ต้องเชื่อเพื่อนเพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องเราเรื่องการเรียนอ่ะ
อืม
สู้เพื่อนเขาไม่ได้หรอกบ้าบอแม่งไปวันวันนึง
อืม
ก็ เพื่อนบอกหมูก็หมูแล้วก็ดูหนังสือเหมือนเหมือนปกติคือขี้เกียจเป็นปกติ
อืม
เพราะว่าสู้ใครเขาไม่ได้นี่ไม่รู้จะขยันทำไม
<laughs>
ก็ก็สอบสอบข้อสอบกระทรวงเฮ้ยแม่งได้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแล้ว เขาบอกว่าเขาเอาเขาบอกหมู
หมูแล้วแล้วแล้วพี่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงว่าเฮ้ยมันถามอู้ถามถามง่าย
เขาตอบสุกหลาบยากกว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ๆยากกว่า ยากกว่า ยากกว่าเยอะ แล้วแล้วแล้วก็ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เพราะไม่ได้เปรียบเทียบกับคนนอกนะก็โอเคก็ได้อย่างน้อยกูก็ได้ชื่อกูได้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในสวนกุหลาบแล้ววะเออนั่นแหละ
อืม อืม
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องสอบข้อสอบกระทรวงเนี่ยมาคุยกับเพื่อนๆที่เรียนโรงเรียนอื่นหลายๆแห่งนะก็ก็เพื่อนก็เรียนเก่งเหมือนกันแหละแต่เขาก็บอก
อืม
เฮ้ยข้อสอบกระทรวงนี่แม่งหินที่สุดเลยนะแม่งยากมาก พวกกูแทบร้องไห้เลยที่จะสอบข้อสอบกระทรวง เอ้ยเรามานั่งนึกในใจแล้วถ้าเทียบอย่างนี้นะคือไม่ได้ดูถูกดูแคลนใครนะเราว่าความเก่งของเราสมัยเด็กๆเนี่ย ก็ยังฉายแววยังคงที่อยู่แต่อยู่สวนกุหลาบนี่มันอยู่ในเขาเรียกแดนพระกาฬ
อืม
นะถ้าเป็นฟุตบอลแม่งก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอะ <laughs> ถ้ามึงแชมป์ดิวิชั่นอื่นมึงก็อย่ามาคิดว่ามึงสร้างในพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ก็พอเล่นกับเขาได้ตัวสำรองบ้างตัวอะไรพอได้ถึงได้รู้ว่าในเวทีจริงๆเราก็พอได้
อืม
นั่นแหละครับคือความภูมิใจในสวนกุหลาบนอกจากการเรียนก็เรื่องกิจกรรม
พี่ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างเหรอที่เป็นจิตจลักษณะเนี่ยก็ทำกิจกรรมนี่สังคมนิทัศน์ อืมเนี่ยเป็นเป็นตัวทำกิจกรรมแต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นประเภทเนื้อหาสาระที่มันแบบต้องเก่งๆนะไม่ได้เรื่องเขา
อืม
เตะบอลก็ไม่ได้ได้ชักลอกหลังประตูเลย
<laughs>
โอ้นักบอลแม่งก็เก่ง
อืม
คือใครที่จับจับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความเป็นเลิศในแต่ละด้านของสวนกุหลาบมันเก่งทุกทาง
อืม
ในสายตาพี่ตอนนั้นนะ
ครับ
เนี่ยไอ้เสื้อชมพูฟ้าที่ใส่เนี่ยวันนี้ใส่เสื้อเหลืองเสื้อชมพูฟ้าเนี่ยโอ้โหตอนนั้นมีความสุขทำไมจะได้บ้างวะใส่เสื้อยืดชมพูฟ้าเนี่ย
อืม เพราะสมัยนั้นนักฟุตบอลนักกีฬาที่จะมีเท่านั้นนะ
อย่างเดียวเลยนักกีฬานักกีฬา
โดยเฉพาะเสื้อวอร์ม
ใช่เสื้อวอร์มนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
โอ้โหเสื้อที่ยังยังเก็บไว้ก็คือเสื้อเสื้อเชียร์เสื้อเชียร์ตอนนั้นนะที่แบบ
อืม
แต่เสื้อแต่เสื้อวอร์มไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักกีฬา
อืม